กราบสวัสดี เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ผมเวียงห้วยแถลงก็มาพูดคุยเช่นเคยกับการนำเสนอพระเครื่องใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ก็ฝากเบอร์ไลน์ไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด เอ่อเอาพระมานำเสนอทุกวันก็ดูกันให้ชอบดูกันให้ติด ดูกันให้ถูกใจแล้วก็ค่อยสกิดมาครับก็ถามราคากันได้ครับราคาแบ่งปันไม่แพงครับทุกองค์มีราคา เท่าไหร่ก็ลองรอก่อกันดูนะครับเพราะว่าซื้อขายกันผ่าน YouTube ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจแล้วก็สอบถามราคากันครับพระก็มีมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ ขออัปเดตให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าห่างหายกันมานานวันนี้ก็ได้มีเวลามาทำคลิป แบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบพระเครื่องช่วงว่างๆก็ ทักมาสอบถามราคากันได้ครับวันนี้ก็มาดูเม็ดแรกแล้วครับ ชิ้นนี้ก็เป็นลูกอมเมกสิทธิ์ครับ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์วัดอนงครับนี่องค์นี้ก็เขียวปึ๊ดครับนี่เขียวจริงๆครับไม่ได้เขียวธรรมดาครับ เนื้อหาก็เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ครับ พระครูลืมวัดอนงครับนี่ ต่อไปก็มาดูพระคงครับ อันนี้ก็เป็นพระพระคงกุเก่าครับ ก็เป็นพระที่สภาพ เหลือแต่เนื้อแล้วนะครับพระเนื้อจัดๆครับดูง่ายๆครับเนี่ย ขอบแม่พิมพ์ก็จะมีเส้นแตกครับแต่ว่าเป็นพระที่ว่า เหลือแต่ความ เหลือแต่ความแท้ครับความสวยไปหมดแล้วครับเหลือแต่แก่นครับ พระก็แบ่งปันกันได้ครับไม่แพงครับ ต่อไปก็มาดู พระเนื้อดินนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับปกโพครับ ได้มาก็มาแบ่งปัน เอฟ ซี เลยครับตรงนี้ราคาก็ ค่านิยมก็อยู่ที่เรา คุยกันครับวันนี้ก็ได้มาก็มาแบ่งกันเลยครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ เพราะพระนี่อยู่ในกล่องเจ้าของเก่าเก็บไว้ในกล่อง นี่ฮะนี่ตรงนี้ข้างหลังครับ ค่อนข้างจะเก็บสะสมไว้ดีมากครับ เดี๋ยวก็ดูกันทีนี้ครับนี่ นี่ฮะก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเก็บพระขึ้นไถหมดแล้วนะครับนี่ ดูครับ คมมากครับสวยมากครับนี่มีรอยจานข้างหลังด้วยนะครับ ก็เป็นพระวัดกลางบางแก้วนะครับ ต่อไปก็มาดู พระรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงวัด หนองหลวงนะครับ เป็นพระหล่อผิวย่นๆครับขอบข้างมีเส้นประกอบแม่พิมพ์ ใต้ฐานก็มีช่อนะครับ ทักมาสอบถามราคากันได้ครับเอามันๆครับราคาก็ เนื้อหามวลสารนี่เนื้อหากระแสนี่จัดมากครับ ผิวย่นๆผิวย่นๆนี่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นพระที่น่าสนใจมากครับวันนี้มาฟังเสียงรถด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระหลวงปู่ทิมครับมงคลศิลาฤกษ์ครับนี่ออกปีสามเจ็ดนะครับ เป็นพระที่อยู่คากล้องครับแท้นอนกล้องครับตรงนี้ก็ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไปเลยครับ ต่อไปก็มาดูเหรียญเจ้าสัวครับนี่ครับเป็นพระที่ เป็นพระ ผิวก็เป็นพระ อ่ากระไหลเงินครับเดี๋ยวเป็นกระไหลเงินครับเป็นพระที่มีจานครับ เป็นพระที่ เจ้าของเขาบอกออกวัดกัลยาครับนี่แบ่งมา ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเลยครับต่อไปก็มาดู เหรียญเนื้อนวะครับนี่ก็เป็นพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชมพีปลุกเสกครับ เจ้าแม่กวนอิมครับพระค่อนข้างจะสวยครับ ต่อไปก็มาดูกีบบัวเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ มาไวๆครับเอารัวๆกันเลยครับนี่ครับดูง่ายดีครับ ต่อไปก็มาดูปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันครับวันนี้มี เอฟ ซี มาอยู่ข้างๆครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปกันเนาะ ครับนี่ก็ปิดตาหลวงพ่อแก้วครับประหลัดผันครับออกวัดโบสถ์ครับแท้ดูง่าย สนใจก็ทักมาได้นะ อันนี้ก็เป็น พระหลวงพ่อปานนะครับ ผิวหม้อใหม่นะครับ พระนอนกล่องครับนี่พระสวยมากครับ ต่อไปก็มาดูแถวล่างครับใกล้หมดแล้วครับ วันนี้ทำเวลาเนี่ยครับนี่นี่ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ แบ่งพี่ข้างๆก็มาเมื่อกี้นะครับ นี่เนื้อหาเนื้อหมามวลสารนี้ เนื้อผงกะลาเลยครับเก่ามาก ต่อไปก็มาดูพระเนื้อผงครับเนี่ยเป็นพระเกจิครับ เนื้อดินอุดผงข้างบนครับเนื้อเนื้อนี่ เนื้อผิวหม้อใหม่ครับ นี่ครับพระสวยมากครับ ต่อไปก็มาดูนี่ครับองค์นี้ก็เป็นพระกุนะครับ เอฟ ซี นะครับเอากัน นะครับนี่เป็นพระเนื้อที่เนื้อก็เรียกเนื้อเนื้อหม้อใหม่ครับนี่ผิวหม้อใหม่สวยมากครับ สนใจองค์ไหนก็ทักแอดไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งครับวัดไทยน้ำ พระงามง่ายครับพระแท้ดูง่ายมากครับองค์นี้ครับเป็นพระอาจารย์อาจารย์ฟุ้งครับวัดไทยน้ำพิจิตรนะครับนี่เป็นพระออกปีสองสี่เจ็ดสองครับเป็นพระเก่าครับ เป็นพระที่น่าใช้มากครับเป็นพิมพ์ขี้ตา ต่อไปก็มาดู ประธานเล็กประธานเนื้อชิ้นตะกั่วครับเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมวัดน้อยพิมพ์พระประธานเล็กนะครับ ผิวงามเดิมๆนะครับเนี่ย ใต้ฐานครับเนื้อก็ พระนี่สวยมากครับ นี่ ก็ นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี กันเลยครับ ทิ้งคลิปแล้วก็ขอฝาก เบอร์ไลน์ไว้ด้วยนะครับที่นำไปเมื่อกี้นะครับก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ดครับนี่ก็เป็นพระองค์สุดท้ายครับ อันนี้เป็นพระ ปิดตาสายชลบุรีครับองค์สุดท้ายเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายที่นำเสนอครับพระมันมากครับ ก็ทิ้งท้ายกันคลิปนี้ครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับ ก็เช่นเคยครับ สนใจองค์ไหนก็ทักเข้ามาครับ เอาให้แค่ราคาถูกใจนะครับ เอาให้ถูกใจครับ ซื้อกันก็ วัดใจกันไปเลยนะครับ วันนี้ขอทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ